ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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 
คอมตรงนี้ไม่มีแรงครับไม่มีแรง ไม่มีแรง เดี๋ยวทำการเปลี่ยน control valve ใหม่ ลืม ลืมตัวงัดไปเลย
แฟนไม่ไม่ไปค่ะ ต้องรับรับนอกสถานที่ไว้ก่อน
ไม่ไม่รับ
ไม่รับ มา มามาหาแม่มา น้องมากินนมแล้วมา ไปอะไรกลัวอะไร โอ้ย
เชี่ย โอ้ดำนะครับดำ ลงมาดำเลย
คุณ บอกไปเรียกลูกเด็ก
ออกมาดำเลยครับดำ
เดินนมให้ น้ำเดี๋ยวไม่เย็น อยู่ข้างบนก่อนน้ำลูกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปใส่ control มาแล้วครับ control วาล์วตัวใหม่ อ่า อ่ะเฮ้ย หักไปแล้วครับ ใส่ผิดประเภทใช้ผิดประเภท
มาแม่นมให้กินมา
หักไปแล้ว
กินนมด้วย กินนม
ลืมเอาตัวงัดไปด้วย ตัวงัดไปด้วย ลืมตัวงัดมา มาทดสอบกำลังกันจริงครับ โอ้ มาแล้วครับน้ำกำลังมาแล้ว
พ่อทำได้เลย พ่อไปนอนเถอะ
อ๋อกำลังมาแล้วครับ โอเค
เอาว่าเอาว่าอะไร
ชา
อย่า จะไปเล่นเล่นสิ